ครั้งนี้จะขอพาทุกคนไปแปลผล Kaplan Meier Curve ครับ Kaplan Meier Curve นั้นน่าจะเป็นหนึ่งในกราฟที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับคุณผู้อ่านงานวิจัยทางคลินิกทั้งหลายนะครับเพราะเจอบ่อยมาก แล้วก็มีหน้าตาที่เป็นเส้นยุบยับยุบยับดูน่ากลัว จริงๆ แล้วตัว Kaplan Meier Curve เนี่ยมันเป็นกราฟที่เป็นเหมือนกับเป็น visual representation นะครับของ survival function ในงานวิจัยที่เป็นการศึกษาแบบ time to event หรือที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า survival analysis survival analysis เนี่ยด้วยชื่อของมันที่แปลว่าการวิเคราะห์อัตราการรอดชีวิตเนี่ยมันเลยทำให้หลายคนเข้าใจผิดครับ คิดว่ามันจะต้องใช้กับการวัดผลการตายเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะ ตัว survival analysis เนี่ยจริงๆมันเป็น time to event คือมันสนใจปัจจัย 2 ตัว 1 คือ time หรือเวลาครับ เป็นเวลาในการเกิด event ปัจจัยที่ 2 ก็คือตัวของ event หรือเหตุการณ์ที่เราสนใจ ซึ่งเหตุการณ์ที่เราสนใจตรงนี้มันสามารถเป็นอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย การตาย การหายป่วย การเกิดผลข้างเคียง หรืออะไรอื่นๆก็ได้นะครับ มันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับสุขภาพ ต้องเป็นงานวิจัยทางคลินิกทางการแพทย์อย่างเดียว เราสามารถพบเห็นตัว survival analysis ได้ในงานวิจัยสาขาอื่นๆนะครับ แม้กระทั่งการวิเคราะห์การตลาด คืออะไรก็ตามถ้ามันมีความสัมพันธ์ของสิ่งที่เราสนใจคือ event แล้วมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลาที่จะทำให้เกิด event นั้นๆเนี่ย เราสามารถใช้ตัว time to event แล้วก็วิเคราะห์ออกมาด้วยตัว Kaplan Meier Curve ได้ทั้งนั้น ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า Kaplan Meier Curve เนี่ยมันแปลผลยังไง ผมอยากให้ทุกคนได้เข้าใจกันว่าไอ้ตัวเส้นยึกยึกยักยักที่เห็นเป็นลักษณะคล้ายขั้นบันไดของ Kaplan Meier Curve เนี่ยมันมาจากอะไรก่อน ก่อนอื่นเรามาเริ่มไปที่องค์ประกอบพื้นฐานของตัว Kaplan Meier Curve ก่อนนะครับ ตัว Kaplan Meier Curve เนี่ยมันจะมีแกนอยู่ด้วยกัน 2 แกน ตัวของแกน x มันจะเป็นตัวแทนของเวลานะครับ ซึ่งเวลาในที่นี้สามารถเป็นหน่วยอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ตั้งแต่วินาทีไปจนถึงวันเดือนปี ซึ่งในงานวิจัยทางคลินิกเนี่ยจะพบได้บ่อยก็คือจะวัดหน่วยออกมาเป็นเดือน ในขณะที่ตัวของแกน y นั้นจะเป็นตัวแทนของ survival นะครับ survival เนี่ยอย่างที่บอกครับว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตอย่างเดียว จริงๆแล้ว survival ตรงนี้มันหมายถึงช่วงระยะเวลาที่กลุ่มตัวอย่างของเรายังไม่เกิด event ถ้า event ของเราวัดการตายมันก็คือช่วงเวลาที่กลุ่มตัวอย่างของเรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าวัดการป่วยก็คือช่วงเวลาที่กลุ่มตัวอย่างของเรายังไม่เจ็บป่วย วัดผลข้างเคียงก็คือช่วงเวลาที่กลุ่มตัวอย่างของเรายังไม่เกิดผลข้างเคียงนั่นเอง เราเลยเรียกว่า survival คือ survive จาก event ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเขาอาจจะใช้คำว่า survival probability proportion of survival หรือว่า survival rate อะไรก็ได้ครับ มันก็เหมือนกันหมด โดยลักษณะของตัว survival เนี่ยจะเป็นลักษณะของการคิดแบบ cumulative หรือสะสมนะครับ ดังนั้นกราฟเนี่ยมันจะวิ่งตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 0 1 ที่อยู่บนสุดเนี่ยเป็นตัวแทนว่ากลุ่มตัวอย่างของเราทุกคนยังไม่มีใครเกิด event ทีนี้เมื่อมีการเกิด event เกิดขึ้นตัวเลขก็จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับ และเป็นเหตุผลให้กราฟเนี่ยมันค่อยๆ มีลักษณะที่ลู่ลงจนเข้าใกล้ศูนย์ ถ้ามันถึงศูนย์มันก็แสดงว่ากลุ่มตัวอย่างของเราทุกคนเกิดอีเวนท์ที่เราสนใจเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้ผมลองยกตัวอย่างว่าถ้ากราฟที่ได้เนี่ยมันมาจากการศึกษาในกลุ่มตัวอย่าง 10 คน n เท่ากับ 10 เป็นการศึกษาวัดผลการตายแล้วกันจะได้สอดคล้องกับชื่อ survival analysis และจะได้เข้าใจได้ง่าย ๆ สมมติว่าวัดเป็นเดือน ก็คือเราจะเห็นแล้วว่างานวิจัยนี้มีการศึกษาเก็บข้อมูลตั้งแต่0จนถึง 10 เดือน นั่นคือสูงสุด ที่ระยะเวลา0คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีจำนวนของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดนะครับที่เขาจะเรียกว่า n at risk คือกลุ่มตัวอย่างที่ยังไม่เกิดอีเวนต์ยังไม่เกิดอีเวนต์ก็คือยังมีความเสี่ยงอยู่ใช่ไหมเราเลยเรียกว่า n at risk นะครับทั้งหมดด้วยกัน10คน ทีนี้ช่วงเวลาเมื่อผ่านไปจนถึงเดือนที่1ครับจะเห็นว่ากราฟนั้นมีลักษณะหักลงมาคล้ายกับขั้นบันไดตรงการหักลงมาตรงนี้ครับมันจะเป็นตัวแทนว่าได้เกิดอีเวนท์ที่เราสนใจเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งในกรณีนี้ก็คือเกิดการตายเกิดขึ้นเป็นการตายของคน1คนจากทั้งหมด10คนทำให้กราฟเนี่ยมันจะหักลงมาที่1ใน10ก็คือ 10% แล้วเราก็จะเห็นว่าพอเข้าเดือนที่2ก็จะมีคนตายเพิ่มขึ้นอีก1คนนะครับไปเดือนที่3 4 5 6 7 8 9 10นะครับก็คือมีคนตายในทุกๆเดือนนะครับจนสุดท้ายที่เดือนที่10ก็คือกลุ่มตัวอย่างเราไม่เหลือรอดกันแล้วสักคนจากความสัมพันธ์ตรงนี้จะเห็นนะครับว่าทุกครั้งที่เกิดอีเวนต์กราฟจะมีการหักลงมาในลักษณะตั้งฉากนะครับคือทำให้เกิดเป็นลักษณะของขั้นบันไดนั่นเองทีนี้อยากให้ลองสังเกตดูกราฟตัวต่อมาครับส่วนแรกอยากให้สังเกตที่ส่วนปลายสุดก่อนเราจะเห็นนะครับว่าครั้งนี้กราฟมันไม่ได้มีลักษณะที่หักลงมาที่เดือนที่10นั่นหมายความว่ามันมีกลุ่มตัวอย่างที่มีชีวิตรอดพ้นจากเดือนที่10ที่เราทำการศึกษาข้อมูลถูกต้องไหมครับพอกราฟไม่ได้หักลงมามันมีกลุ่มตัวอย่างรอดอยู่ลักษณะของกลุ่มตัวอย่างที่รอดลงมาเนี้ยคือเขารอดตลอดช่วงระยะเวลา10เดือนที่เราทำการศึกษาวิจัยแต่ไม่ได้หมายความว่าเดือนที่11 12 13เขาจะรอดคือเราจะไม่รู้ครับว่าพอผ่านพ้นเดือนที่10ไปแล้วเนี่ยเขารอดหรือเปล่าเขาอาจจะไปเกิดอีเวนต์ตอนเดือน11เดือน12เดือน13หรือในอีก10ปีข้างหน้าก็ได้เราไม่มีทางรู้เลยการที่เราไม่รู้ว่ากลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยพ้นจากช่วงระยะเวลาที่ติดตามศึกษาเนี่ยแล้วเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างเนี่ยเราจะเรียกว่าเหมือนกับเขาถูกเซ็นเซอร์เราเรียกว่า censoring ซึ่งการเซ็นเซอร์ไปในอนาคตคือเราไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงเนี่ยเราจะเรียกว่า right censor โอเคนะและอีกจุดหนึ่งครับที่อยากให้สังเกตก็คือณจุดเดือนที่8เราจะเห็นนะครับว่าตรงกราฟตรงเนี้ยมันมีลักษณะหักเป็นขั้นบันไดที่ชันกว่าเพื่อน การที่กราฟตรงนี้มันมีการหักที่ชันกว่าเพื่อนเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าณจุดเวลาเดือนนี้ครับมันมีคนเกิดอีเวนต์หรือเกิดการตายมากกว่าช่วงเวลาที่เกิดขึ้นก่อนหน้า ซึ่งในกรณีนี้ก็คือเกิดการตาย3คน จากแต่ก่อนที่มันหักลงมาทีละ1ทีละ1เนี่ยรอบนี้มันก็เลยหักลงมาเยอะกว่าเดิมนะครับ โดยสรุปก็คือยิ่งกราฟชันมากแสดงว่าในจุดเวลานั้นเนี่ยเกิดอีเวนท์ที่เราทำการศึกษาเนี่ยเป็นจำนวนมากกับกลุ่มตัวอย่างของเรานั่นเอง ทีนี้ลองดูที่กราฟรูปนี้ครับ ถ้ากรณีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ากราฟรูปนี้มีกลุ่มตัวอย่างที่เกิดอีเวนต์เนี่ยสิ้นสุดอยู่ที่เดือนที่5เนาะก็คือมีเดือน 1 1 คน เดือน 2 1 คน 3 4 5 อย่างเดือนละ 1 คนนะครับ รวมแล้วถ้า n มีอยู่ 10 ก็คือมีคนเกิดอีเวนต์ทั้งหมด 5 คน ตลอดระยะเวลา 5 เดือน หลังจากนั้นพอเข้าเดือนที่ 6 จนถึงเดือนที่ 10 ที่เราทำการติดตามผลเนี่ย กลุ่มตัวอย่าง 5 คนที่เหลือไม่มีใครตาย ในงานวิจัยชิ้นนี้มี right censor เนี่ย5คน เพราะว่า 5 คนเนี้ยรอดตั้งแต่เดือนที่ 6 จนถึงเดือนที่ 10 แต่อย่างที่บอกครับว่าใน 5 คนนี้เราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตข้างหน้าหลังจากผ่านเดือนที่ 10 ไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรกับเขาบ้าง อันนี้คืออยากให้เห็นภาพนะครับว่าตัว right censor เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ 1 คือมีชีวิตรอดโดยที่ไม่เกิดอีเวนต์เลยตลอดช่วงเวลาที่เราทำการศึกษา แต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งครับที่สามารถเกิด right sensor ได้นะครับ นั่นคือกรณีของกราฟนี้ครับ อยากให้สังเกตดูณจุดเวลาเดือนที่ 3 ครับ เดือนที่3เนี่ยมันจะมีเส้นที่บากเพิ่มมา 1 เส้น แต่ไม่ใช่เส้นที่ทำให้กราฟมันชันลงมาถูกไหมเป็นการบากลงทับบนเส้นเลยนะครับ ตัวเส้นบากเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนว่าเกิดมีกลุ่มตัวอย่างที่ถูกเซ็นเซอร์เกิดขึ้นครับ ซึ่งกลุ่มตัวอย่างที่ถูกเซ็นเซอร์ณจุดเนี้ยครับ เป็นการเซ็นเซอร์จากการที่เขา lost follow up ไป คือกลุ่มตัวอย่างคนนี้หายไปจากการศึกษาดื้อๆ โดยที่ผู้วิจัยไม่สามารถติดตามผลได้ การที่กลุ่มตัวอย่างนั้นหายออกไปจากงานวิจัย โดยที่เราไม่สามารถติดตามผลได้ มันก็มีค่าไม่ต่างจากกลุ่มคนที่รอดชีวิตเมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาการศึกษา เพราะอะไรครับ เพราะว่าพอเขาหลุดออกจากการเฝ้าติดตามของเราไปเนี่ย เราไม่รู้เลยครับว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงในช่วงเวลาอนาคตข้างหน้าของเขา เขาอาจจะเกิดอีเวนต์ตอนเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 ก็ได้ แต่เราไม่รู้ เรารู้ว่าสถานะปัจจุบันของเขาล่าสุดคือเขายังอยู่ดีณเดือนที่ 3 เราจึงเรียกกรณีของกลุ่มตัวอย่างที่เป็น lost follow up ว่าเป็น right censor เหมือนกันกับกลุ่มคนที่รอดชีวิตหรือรอดจากอีเวนต์ที่เราสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว right censor เนี่ยจะมีด้วยกัน 2 กรณี คือ 1 คนนั้นรอดไม่เกิดอีเวนต์เลยตลอดช่วงที่ศึกษา กับ 2 คือเขา lost follow up ไป ซึ่งตัวของเซนเซอร์เนี่ยมีผลอย่างมากในการวิเคราะห์เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทุกครั้งที่จำนวนของเซนเซอร์เพิ่มขึ้น มันจะทำให้กลุ่มตัวอย่างรวมที่เราทำการสังเกตอยู่ครับมันน้อยลง กลุ่มตัวอย่างที่น้อยลงจะทำให้ความน่าเชื่อถือของงานวิจัยน้อยลงตามหลักของ sample size เลยเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเซนเซอร์เยอะมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็นเซนเซอร์จากการ lost follow up แบบนี้เนี่ย เรายิ่งต้องเข้าไปดูเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มตัวอย่าง เขา lost follow up เพราะอะไร และทำให้โดยธรรมชาติของตัว Kaplan Meier Curve เนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ยิ่งกราฟลากไปทางขวามือ ก็คือยิ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เท่าไหร่เนี่ย จะทำให้ n at risk นั้นน้อยลงไปเรื่อยๆ ตามช่วงเวลานั้นๆ เนื่องจาก 1 มีคนเกิดอีเวนต์เยอะขึ้น ก็จะถูกหักออก 2 คือมีคนถูกเซ็นเซอร์มากขึ้น ก็จะถูกหักออกไปด้วย พอ n น้อยลงก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นน้อยลงไปเรื่อยๆ เขาจึงแนะนำกันครับว่าเวลาที่เราจะดูตัว Kaplan Meier Curve เนี่ยให้เราอ่านข้อมูลณจุดที่เป็น minimum follow up time คือจุดเวลาสั้นที่สุดนะครับที่ผู้วิจัยนั้นมีข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างครบทุกคน คือกลุ่มตัวอย่างยังไม่มีใครถูกเซ็นเซอร์เลย ตัว minimum follow up time เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ข้อมูลนั้นยังมีความน่าเชื่อถืออยู่มากที่สุด พอพ้น minimum follow up time ไปแล้วเนี่ยมันเกิดการเซ็นเซอร์ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันทำให้คนข้อมูลที่ได้ครับมันเป็นลักษณะของการ estimate เป็นผลการประมาณแล้วเพราะเราไม่รู้หรอกว่าคนที่ loss ไปเนี่ยเขาจะเกิดอีเวนต์ในอนาคตหรือเปล่า หรือคนที่พ้นช่วงเวลาของเราไปแล้วเขาจะเกิดอีเวนต์ในอนาคตไหม ข้อมูลที่ได้มันก็จะมีความแม่นยำน้อยลงโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ดังนั้นจึงแนะนำว่าให้มองหาตัว minimum follow up time ซึ่งโดยทั่วไปเขาก็จะเขียนรายงานอยู่ในตัวของผลลัพธ์ใน paper อยู่แล้ว แต่ถ้างานวิจัยนั้นเขาไม่ได้เขียน minimum follow up time เนี่ย บางครั้งเขาจะเขียนในรูปแบบของตัว median follow up time ซึ่งก็พอจะเอามาใช้แทนกันได้บ้าง เป็นมัธยฐานของช่วงเวลา เป็นค่ากลางของช่วงเวลาที่มีการติดตามผลนะครับ ก็ยังพอใช้ได้ แต่ถ้าไม่มีมาเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหานิดหน่อยในการแปล ทีนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยว่าตัวของกราฟที่เป็นขั้นบันไดนะมันมาได้ยังไง ก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการแปลผลกัน ในตัวอย่างเนี่ยครับเอามาจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เป็นการเปรียบเทียบผลการรักษานะครับระหว่างกลุ่มที่รับ intervention คือเส้นสีแดง เทียบกับคนที่ได้รับการรักษาแบบมาตรฐานทั่วไปคือ usual care เส้นสีเขียว วัดผลออกมาเป็นอัตราการตายและ readmit กลับเข้าโรงพยาบาล จากกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเขาก็จะมีแกน x ใช่ไหมที่เป็นช่วงเวลาเนาะตั้งแต่ 0 จนถึง 12 เดือนนะครับ แล้วก็แกน y นะครับก็จะเป็นตัวของ survival probability หรือก็คือ survival rate ทีนี้อยากให้สังเกตนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ย Kaplan Meier curve มันจะไม่ได้มาแค่แกน x และแกน y ครับ แต่มันจะตามมาด้วยชุดตัวเลขเล็ก ๆ ที่อยู่ข้างล่างแกน x เขาจะรายงานออกมาเป็นตัวของ number at risk หรือก็คือจำนวนของกลุ่มตัวอย่าง ในงานวิจัยนี้เขาก็มีการรายงานตัวของ number at risk เอาไว้นะครับ โดยแยกออกเป็น number at risk ในกลุ่ม usual care นะครับ แล้วก็กลุ่ม intervention เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าณจุดที่ 0 คือณเริ่มต้นเนี่ยมีกลุ่มตัวอย่างใน usual care เนี่ย81 คน แล้วก็ในกลุ่ม intervention มี 84 เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตัวเลขมันค่อยๆ ลดน้อยลง จนถึงจุดสุดท้ายที่ 12 เดือนนะครับ ก็คือกลุ่ม usual care เหลืออยู่แค่ 22 ในขณะที่ intervention เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28 อันนี้ก็คือธรรมชาติที่ทำให้เห็นนะครับว่ากลุ่มตัวอย่างมันจะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆ ซึ่ง 1 อาจจะเกิดจากการที่มันเกิดอีเวนต์ขึ้นกับ 2 อาจจะเกิดจากจำนวนเซนเซอร์ก็ได้ ซึ่งในงานวิจัยที่ละเอียดหน่อยเนี่ยเขาจะรายงานจำนวนของกลุ่มตัวอย่างที่ถูกเซ็นเซอร์นะครับเอาไว้ด้วย โดยทั่วไปก็จะเขียนเป็นวงเล็บอยู่ข้างหลังตัว number at risk นะครับ เช่นเขาอาจจะบอกมาเลยว่าอ่ะจาก 84 ในเดือนที่ 0 พอมาเป็นเดือนที่ 2 อาจจะเป็น 74 วงเล็บ 10 ก็แสดงว่าณเดือนที่2เนี่ยไม่มีใครเกิดอีเวนต์แต่ว่า lost follow up ไปแล้ว 10 คนอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถ trigger หรืออ่านผลได้ง่ายขึ้น เพราะเราจะเห็นจำนวนของคนที่ถูกเซ็นเซอร์ไป แถมยังเทียบกันระหว่างกลุ่ม intervention กับกลุ่ม control ได้ด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาที่กราฟของเราครับ เวลาที่เราจะแปลผลเนี่ยมันสามารถดูได้ผลของตัว survival rate ของแต่ละเส้นณแต่ละช่วงเวลาได้นะครับด้วยวิธีการง่ายๆก็คือเราก็ลากเส้นครับจากจุดเวลาที่เราสนใจ ลากไปตัดกับแกน x ที่จุดตำแหน่งไหนนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น survival rate ณตำแหน่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าในงานวิจัยเนี้ยเราสนใจที่ 12 เดือน เราอยากรู้ว่า 12 เดือนเนี่ยผลการรักษาของแต่ละกลุ่มออกมาเป็นยังไง เราก็ลากเส้นตัดจากจุด 12 เดือนครับขึ้นไป ซึ่งจะทำให้เราได้ตัว survival probability หรือ survival rate เนี่ยโดยประมาณที่จุด 12 เดือนเนี่ยในกลุ่ม intervention สีแดงจะอยู่ที่ประมาณ 0.59 เทียบกับตัวของ usual care อยู่ที่ประมาณ 0.43 ข้อมูลนี้บอกเป็นจุดเดียวครับเขาเรียกว่าเป็น point estimate ซึ่งถ้ามันละเอียดเราสามารถที่จะรายงานออกมาเป็นตัวของ 95% confidence interval เพื่อเป็นการประเมินแบบช่วงได้ แล้วถ้าเราไม่ได้สนใจที่ 12 เดือนเราก็ลากกลับขึ้นไปครับ เราเป็นสนใจที่ 10 เราก็ลากตัดจุด 10 สนใจที่ 6 ลากตัดจุด 6 แค่นี้เองครับง่ายๆเราก็จะได้แล้วว่าอ๋อ survival rate ณเดือนเท่านี้ให้ผลในแต่ละกลุ่มเป็นเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าการที่เราวัดผลแบบนี้มันเป็นการวัดผลในกลุ่มตัวเองเนาะคือวัดผลในกลุ่ม intervention ตัวเอง แล้วก็วัดผลในกลุ่มของ usual care เอง เราไม่สามารถที่จะมาเปรียบเทียบกันได้ ซึ่งถ้าประเมินตามเนี่ยก็จะเห็นว่ากลุ่ม intervention มี survival rate ที่ค่อนข้างดีกว่า แต่เราไม่สามารถบอกได้นะว่ามันดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติไหม สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือเราจะต้องใช้สถิติเข้ามาช่วย เพราะเราไม่สามารถประเมินมันได้ด้วยสายตาครับ คือไม่ใช่ว่าเราเห็นว่ากราฟมันห่างกันมาก แล้วเราจะบอกได้ว่าอ๋อ มันน่าจะมีนัยสำคัญทางสถิติ ต้องไม่ลืมนะครับว่าไอ้การที่กราฟมันห่างกันเนี่ย มันเป็นเพราะว่ามันสามารถขยับเข้าออกขึ้นลงได้ ตามตัวสเกลของแกน y ที่เราปรับ ถ้าเราปรับสเกลแกน y เนี่ยกราฟมันก็จะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกหากันได้ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถมองด้วยสายตาได้ แต่เราสามารถใช้สถิติมาเป็นตัวชี้วัดได้ ว่าเส้นทั้งสองเส้นจากการรักษาทั้งสองรูปแบบนั้น มีความแตกต่างกันทางสถิติหรือเปล่า ซึ่งสถิติที่เราจะใช้ในการเปรียบเทียบระหว่างเส้น 2 เส้นในกราฟ Kaplan Meier เนี่ย มันจะมีสถิติที่ใช้บ่อยๆอยู่ด้วยกัน 2 ตัวครับ ตัวแรกเราเรียกว่า log rank test log rank test เนี่ยเป็นตัววัดความแตกต่างทางสถิติ จะรายงานผลออกมาเป็นค่า p value ถ้า p value มันน้อยกว่า 0.05 ก็แสดงว่า significant ใช่ไหมครับ คือมีนัยสำคัญทางสถิติ การรักษาหนึ่งน่าจะดีกว่าอีกการรักษาหนึ่งอย่างมีนัยสำคัญ แต่ log rank test มันจะไม่บอกครับว่า แล้วมันดีกว่ากันเท่าไหร่ ถ้าเราอยากรู้ว่าการรักษาหนึ่งมันดีกว่าอีกการรักษาหนึ่งเท่าไหร่ วัดออกมาเป็นขนาด วัดออกมาเป็น effect size เนี่ย เราจะต้องใช้ตัวที่เรียกว่า cox proportion hazard model มันเป็นการวัดขนาดของโอกาสในการเกิดอีเวนต์ระหว่างกลุ่มครับ โดยรายงานผลออกมาเนี่ยด้วยค่าที่เรียกว่า hazard ratio หรือค่า HR ซึ่งค่า HR เนี่ยมันมีลักษณะการแปลผลที่ไม่ต่างไปจากตัวของ risk ratio แล้วก็ odds ratio เลยนะครับ ก็คือตัว HR ถ้ามากกว่า 1 ก็จะบอกได้ว่าปัจจัยที่เราศึกษา intervention นั้นเนี่ยมีผลเป็น risk factor คือเพิ่มความเสี่ยงในการเกิด event ถ้ามันเท่ากับ 1 ก็แสดงว่าไม่มีความสัมพันธ์เป็น no relationship แต่ถ้ามันน้อยกว่า 1 ก็จะบอกได้ว่ามันน่าจะเป็น protective factor คือมันช่วยลดการเกิด event ได้ ตัวของ HR เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากตัว survival rate ตรงที่ว่า HR ที่ได้มันมีความคงที่ตลอดช่วงเวลาครับ คือไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ 0 เดือนไปจนถึง 10 เดือน 12 เดือนเนี่ย ค่า HR ที่ได้จะออกมาค่าเดียว แล้วแปลผลได้นิ่งตลอดช่วงระยะเวลานั้น ลองดูตัวอย่างที่การศึกษาชิ้นนี้นะครับ อย่างแรกเลยเราเห็นว่าเขาให้ p value มานะครับที่ 0.033 ซึ่ง p value ตัวนี้ได้มาจากตัว log rank test 33 เนี่ยก็แสดงว่าน้อยกว่า 0.05 เนาะ เพราะฉะนั้นก็มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ซึ่งจากการที่เส้นของตัว intervention เนี่ยมันอยู่สูงกว่าเส้นของ usual care ก็จะสามารถอนุมานได้นะครับว่าผลการรักษาของ intervention ให้อัตราการรอดชีวิตนะครับ รวมถึงลดการ readmit กลับมาที่โรงพยาบาลเนี่ยได้ดีกว่ากลุ่มที่ได้ usual care อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่อย่างที่บอกครับว่าตัว log rank test มันบอกได้แค่นี้มันไม่ได้ตอบคำถามว่าแล้วมันดีกว่ากันเท่าไหร่ ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาดีกว่ากันเท่าไหร่ เราจะต้องมาดูค่า HR ซึ่งจะได้จากตัว cox proportion hazard model ค่า HR ในที่นี้จะรายงานผลออกมาคู่กับตัวของ 95% confidence interval นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยดังที่เห็นเลยครับว่าค่า HR จะอยู่ที่ 0.61 ในช่วงความเชื่อมั่นตั้งแต่ 0.33 ไปจนถึง 0.96 ซึ่งค่า HR ที่ 0.61 เนี่ย เราสามารถแปลผลออกมาได้เหมือนกับตัวของ odds ratio เหมือน risk ratio เลยครับ ก็คือถ้ามันน้อยกว่า 1 แสดงว่ามันเป็น protective factor คือมันช่วยลดโอกาสในการตายและลดโอกาสในการ readmit ที่ประมาณ 39%นี่คือแนวทางในการแปลผลครับ และอย่างที่บอกครับว่าตัว HR เนี่ยมันมีความคงที่ตลอดทุกช่วงเวลาเนาะ ดังนั้นก็อาจจะนำไปสู่การสรุปที่ว่าการรักษาในกลุ่ม intervention เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับการรักษาแบบ usual care แล้วเนี่ยสามารถลดอัตราการตายและการ readmit กลับเข้าโรงพยาบาลได้ที่ 39%ในตลอดช่วงเวลา 12 เดือน แต่จำได้ไหมครับว่ายิ่งช่วงเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้จะยิ่งน่าเชื่อถือน้อยลงเท่านั้น มันเลยมีประเด็นตรงนี้ครับว่ามันจะเหมาะสมหรือเปล่าที่เราจะเคลมตัวของ protective factor 39% เนี่ยที่ตลอดช่วงเวลา 12 เดือน สิ่งที่เราจะต้องมองหาก็คือตัวของ minimum follow up time นั่นเอง เพราะน่าจะเป็นจุดที่น่าเชื่อถือที่สุด ผู้วิจัยมีข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างครบถ้วนที่สุดณจุด minimum follow up time สมมุตินะครับว่างานวิจัยนี้มี minimum follow up time ที่ประมาณ 3 เดือน การที่เราจะเคลมว่าตัวของ intervention มันดีกว่าตัว usual care ที่ 39%เนี่ย การไปเคลมที่จุด 3 เดือน ซึ่งเป็น minimum follow up time เนี่ย ค่อนข้างที่จะ make sense กว่าการมาเคลมที่ตลอดช่วง 12 เดือน เนื่องจากว่าอย่าลืมว่าพอ 12 เดือนแล้วเนี่ย กลุ่มตัวอย่างจริงเหลือกันอยู่แค่ประมาณ 20 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ จาก 80 คน คือเหลือประมาณแค่1ใน4อ่ะ ความน่าเชื่อถือมันก็จะน้อยลงมาก ดังนั้นเราอาจจะพูดได้ประมาณว่าตามผลการวิจัยเนี่ยมันให้ผล protective factor ที่ 39%สำหรับ 12 เดือนที่มีการติดตามผล แต่เมื่อพิจารณาจาก minimum follow up time เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มีความน่าเชื่อถือที่สุดเนี่ยให้ผล protective factor ที่ 39% ณ จุดช่วงเวลาตั้งแต่ 0 จนถึง 3 เดือน ประมาณนี้ แล้วถามว่าเราต้องคอย aware ตัว minimum follow up time ตลอดเวลาเลยหรือเปล่าคำตอบก็คือมันเป็นปัญหาจริงๆครับ คือผมจะยกตัวอย่างให้เห็นการศึกษาชิ้นหนึ่งแล้วกัน การศึกษานี้เป็นการศึกษาในผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดครับที่ได้รับการรักษาแบบเฉพาะของเขานะครับ คือในกราฟเนี่ยผมอยากให้โฟกัสดูที่เส้นสีแดง เส้นสีแดงเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ได้รับ intervention ถ้าเราดูที่แกน x นะครับ เราจะเห็นว่าการศึกษาเนี่ยติดตามตลอด 120 เดือนก็คือ 10 ปีใช่ไหมครับ แล้วก็รายงานผลออกมาเป็นตัวของ survival rate เป็นเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างน่าสนใจครับ เพราะว่าเขาเคลมว่าในกลุ่มที่เป็นเส้นสีแดงคือเส้นที่ได้รับ intervention เนี่ยมี survival rate อยู่ที่ 92%ตลอดสำหรับ 10 ปี ซึ่ง survival rate ที่ 92%สำหรับ 10 ปีในผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีเลยแหละ เพราะว่าโดยปกติอย่างที่เรารู้กันครับว่าโรคมะเร็งนั้นมันมีช่วงระยะเวลาของมันใช่ไหมการที่อยู่รอดได้เป็น 10 ปี แถมรอดได้โอกาสรอดตั้ง 92%เนี่ยมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากนะครับ เพียงแต่ว่ามันอัศจรรย์เกินไปหรือเปล่า อยากให้ทุกคนลองมองลงมาดูที่ตัวของ number at risk ครับ ในแถวล่างสุดนะครับ จะเป็นตัวของ number at risk ในกลุ่มที่เป็นเส้นสีแดง คือกลุ่มที่รับ intervention เราจะเห็นนะครับว่าณจุดเริ่มต้นที่เวลาที่0เนี่ยมีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 302 คน และแน่นอนว่าตัวเลขก็จะค่อยๆ ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆครับเมื่อผ่านไปในแต่ละปีแต่ละปี แต่ที่น่าสนใจคือจุดสุดท้ายครับ คือจุดที่ 10 ปีหรือ 120 เดือนเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่ากลุ่มตัวอย่าง number at risk เนี่ยเหลืออยู่แค่ 1 คนเท่านั้น 1 คนคนนี้เป็น 1 ใน 302 คนที่มีชีวิตรอด ตลอดช่วงระยะเวลา 10 ปี และเป็นตัวแทนของตัวเลข 92% survival rate ซึ่งถ้าว่ากันตรงๆ ก็คือมันไม่น่าเชื่อถือเลยครับ คือกลุ่มตัวอย่างเหลือ 1 คนแล้วจาก 300อ่ะ แล้ว 1 คนนี้แหละที่เป็นคนที่ลากเอาตัวของ survival rate ขึ้นไปที่ 92%ซึ่งหลังจากที่งานวิจัยนี้ออกมาเนี่ยก็มีคนลองทำ back test ดูนะครับว่าสมมุติว่ากลุ่มตัวอย่าง 1 คนคนนี้ เกิดตายขึ้นมาในอีกวัน 2 วันข้างหน้า มันจะทำให้ตัวเลข survival rate จาก 92%เนี่ย drop ลงเหลือ 0%ทันที นั่นหมายความว่าตัวเลข 92%เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนคนเดียวจาก 300 กว่าคน แล้วพอเขาตายไปมันทำให้ทั้งหมดเหลือศูนย์นั่นหมายความว่ากลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่ม intervention มีโอกาสรอดชีวิตเป็นศูนย์ในตลอดช่วงระยะเวลา 10 ปี จากข่าวดีสุดๆ กลายเป็นข่าวร้ายโคตรๆเลยนะครับ ตรงนี้เองครับที่มันทำให้เป็นปัญหาว่าการที่เราจะเคลมผลลัพธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาท้ายๆของการติดตามผล ที่กลุ่มตัวอย่างของเราเหลือน้อยมากๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวัง และถ้าเราจะแปลผลอย่าง safe safe ปลอดภัยที่สุด อย่างที่บอกครับเราจะต้องหาตัวของ minimum follow up time ซึ่งในงานวิจัยเนี่ยเขาให้ minimum follow up time รายงานมาด้วยที่ 40 เดือน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเคลมผลลัพธ์ของกลุ่มคนที่รับ intervention การเคลมผลลัพธ์ที่ 40 เดือน ก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ ตรงนี้ครับที่ผมพยายามจะเน้นให้เห็นว่า เวลาที่เราจะแปลตัวของ Kaplan Meier Curve เนี่ย นอกจากที่ว่าเราไม่สามารถแปลเกินช่วงระยะเวลาที่เราทำการศึกษาได้ คือถ้าเราติดตามมา 10 ปีเราก็แปลได้แค่ 10 ปีอะถ้ากลุ่มตัวอย่างรอดชีวิตเกิน 10 ปีไปเราก็ไม่รู้แล้วว่าปี 11 12 ไม่เท่าไหร่ นอกจากที่เราจะไม่สามารถทำเกินช่วงนี้ได้ เรายังไม่สามารถที่จะเชื่อผลมันได้ทั้งหมดด้วย เราจะเชื่อผลมันได้มากที่สุดแค่ณจุดที่เป็น minimum follow up time เลยเป็นจุดที่อยากจะเน้นไว้ให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ และพยายามมองหาตัวเลขกลุ่มเนี้ย เอาง่ายเวลาเจอกราฟเนี้ย ผมจะมองหาอะไรว่า minimum follow up time คือเท่าไหร่ ถ้าไม่มีลองหาได้ว่า median time ของเขาคือเท่าไหร่ แล้วลากเส้นตัดวัดผลจากจุดนั้นไปเลย โดยสรุป Kaplan Meier Curve เป็นกราฟที่แสดง survival function ในงานวิจัยแบบ time to event หรือ survival analysis survival analysis อย่างที่เข้าใจกันแล้วนะครับว่ามันไม่ได้ใช้วัดการตายอย่างเดียว มันวัดอะไรก็ได้ ขอให้มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น โดย Kaplan Meier Curve จะมีแกน x เป็นเวลา และแกน y บอกโอกาสรอดจาก event โดยเราไม่สามารถบอกความแตกต่างของกราฟ2เส้นด้วยสายตาได้ เราจะต้องใช้สถิติเข้ามาช่วย ซึ่งตัวนั้นคือ log rank test ให้ออกมาเป็นค่า p value และเราสามารถบอกขนาดของความแตกต่างระหว่างกราฟ 2 เส้นได้ด้วย cox proportion hazard model ที่จะแสดงออกมาเป็นค่า hazard ratio ซึ่งแปลผลออกมาเหมือนกับตัวของ risk ratio และ odds ratio และสุดท้ายมองหาจุดที่เป็น minimum follow up time ไปก่อน เพราะนั่นเป็นจุดที่น่าเชื่อถือที่สุด และทั้งหมดนี้ก็คือ Kaplan Meier Curve ครับ ไม่ยากเนาะ ไปลองฝึกกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีครับ